สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพ้อกับตุ๊กกับวาลาคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ได้อันนี้กะเพราหอยปัง เมนูใหม่เด้อกะเพราหอยปังเด้อ โอ้โหพี่น้อง้จ้าออกมาอย่าแห้ง
โอ มาครับ
ใจเย็นๆลูกพี่ สีสมัคร ลูกพี่คอย ผักก็มีเด้อพี่น้อง ผักสลัดแล้วก็นี่ แครอทมื้อนี้มีผักมาเพียงเท่านี้ มาจ้ะ กะเพราหอย อันกะเพราหอยนี่มันมีมาแล้วเด้อพี่น้องมันแม่นว่าเอาอันใดไปเฮ็ดแปลกๆเป็นเพี้ยนใด เคยเฮ็ดกะเพราหอยจูบหอยขมนะแต่อันนี้ก็เริ่มเฮ็ดกะเพราหอยปัง มาจ้ะมาจ้ะ
อื้อหือ
โอ้โห อืม
ไม่ออก ไปนะ
อืม อืม อืมใส่ถาดไว้
อืม
อันมื้อนี้เทคนิคแบบไหนในการต้ม มันคือบ่ออก ออกมาเลยจ้า กะเพราหอยปัง อืม เลิศดีงาม นี่
เบลอเลย
ว้ายพี่น้องเอ้ย ออกบอตัวนี้มาหลุนเบิ้งออกบอออกบอ โอ้โหสิเหลือสิเหลือออกคือเก่าจ้า
โอเค
เออ ไหนตัวมันใหญ่แห้งพี่น้องเบิ้ง เอ้ยตัวนี้ไข่เหลืองอยู่ตรงไหนอ๋อนี่เด็กไข่เหลืองมันอยู่ตรงเทิงพี่เด็ก นี่
อืม
อู้ ไข่เหลือง มาจ้ะ อืม อืม โตใหญ่ ถ้าเกิดว่าเฮาบ่เอาถ่ายออกนะ บ่เบิดปากพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม มื้อนี้เอาน้ำจิ้มมานำคือเก่า น้ำจิ้มในตู้เย็น โอ้โหพี่น้องเอ๋ย
มาสองแบบเลย นะ
โอ้โห ออกเหมือนเดิม อืม น้ำจิ้มซีfood อันนี้ ปั้นใส่ตะไคร้ อย่างแซ่บพี่น้อง หอมตะไคร้ ใครว่าคิ้วก็อย่าใส่หลาย ไม่ออกทุกตัวแต่ก็ออกหลายตัวอยู่เนาะ อืม กะเพราหอยปังแต่ก็ขาดน้ำจิ้มไม่ได้ โอ้โห
อย่างที่มันจะกระโดดออกอ่ะ
อืม โอ้ยทำไมออกง่ายจังเลย ของเราแบบว่าเราหมุนเราไม่ต้อง อย่างนี้นะเราปรื๊ดอย่างเงี้ยออกเลยนะ นะเธอ ตัวนี้ตัวใหญ่แล้วก็มีไข่เหมือนเดิมจ้ะ นี่ อืม อืม เว้ยลูกพี่จ๋า มันออกเยอะมากเลยค่ะ นี่ ออกทั้งตัว เอาเอาน้ำออกก่อน
อืม
อ๋อไม่มีน้ำเลยเนี่ยก็ กระเพราแซ่บๆ ใส่ใบกะเพราไปด้วย เฮ้ยไม่ออกมากันอันนี้
อืม
อุ้ยนี่เทคนิคแบบไหนนี่
เทคเทคนิคคาดเคลื่อน
อืม อุ้ยเขย่าไม่ได้นะโอ้โห
อืม
ว่าจะไม่ออกเลยนี่
กระโดดออกมาทั้งตัวเลย
แมน จิ้มซีfood
นี่กระโดดออกมาเหมือนกัน
มันจะตัวใหญ่ๆแล้วนะพ่อเนาะ
อืม
ตัวใหญ่มาก กินจังได้ให้เขาเบิดปาก น้ำจิ้มนี่เผ็ดนะเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
หมดเรื่องเหรอ
อืม
อืม
ถ้าล่ำไทยนี่เจ้าหนาจะเป็นคนที่มืออ่อนที่สุดจะ อืมเก่ง <laughs> มันจะทาแกบอกหอยเหรอ โอ้ย ไม่ออก
อืม
หมดแรง อืม อือหือ ลากออกมาเลย เวลาจะ แกบอกหอย จะมีดนตรียังไม่หัวใจ แม่นเพลงนี้ปะ ตอนยอนตะตอนยอน <laughs> นะนะ
เดี๋ยวสำลักเอง
เอ้ยเมื่อกี้นี้มันเหมือนจะไม่ออกหมดตัวนะละวันนี้มันเป็นอย่างเงี้ยตึงๆนะ แล้วก็ลากออกมันออกมาเฉยคือตอนแรกคิดว่าจะไม่ม้วนแล้วนะพ่อเออจะเอาแต่หัวนี่แหละ แต่ลากออกมาออกเฉย แซ่บ พี่น้องอิ่มแห้งไม่ติดตัวยังไงไหม อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มีแต่บักหอยตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องแล้วก็เต็มถาดเลยค่ะมื้อนี้หลายกว่าสุดเทือที่เฮ็ดเนาะมื้อนี้อิ่มแห้งเอาละค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ